ด้วยความที่โลกที่เราอยู่ตอนนี้ก็คือโลกของสนามพลังงานควอนตัม ทุกสิ่งในโลกนี้คือพลังงานหมดเลย ตัวเราก็คือคลื่นพลังงาน ฉะนั้นถ้าการที่เราจะสร้างจาก zero point หรือว่าสร้างจากจุดศูนย์นั้นก็คือหัวสมองเราต้องโล่งๆ ไม่มีความคิดอะไร คุณจะ manifest หรือว่าจินตนาการอะไรอ่ะ คุณจะชอบมีความคิดอะไรแทรกเข้ามา ซึ่งนั่นแหละมันคือการที่เราไม่ชัดเจนกับภาพในหัว ไม่ชัดเจนกับสิ่งที่เราปรารถนา ทีนี้พอเราไม่ชัดเจน จักรวาลเขาก็จะไม่แน่ใจว่าเราต้องการอะไร และปัญหาของคนมนุษย์เราส่วนมากอะไม่รู้ว่าเราต้องการอะไรทำไมคุณถึงต้องการมีความรัก คุณเคยตั้งคำถามไหมหรือคุณแค่เห็นคนอื่นมีแฟน คุณก็อยากมีแฟน เวลาที่คุณต้องการอะไรในชีวิตอะค่ะ ถ้าคุณตั้งคำถามให้เก่งว่าทำไมอะมันจะชัดมากขึ้น ทีนี้พอทำไม พอเรารู้ว่าทำไมเราถึงต้องการสิ่งสิ่งนั้น ความรู้สึกของคุณมันก็จะชัด และพอความรู้สึกของเราชัด จักรวาลเขาก็จะได้ยินความปรารถนาของเราอย่างชัดเจน ซึ่งเวลาที่คุณส่งความปรารถนาอะไรออกไปนะคะ คือคลื่นความถี่ของคุณมันจะชัดมากๆ